ถึงแล้วที่พักของเรา โนแมนถึงปุ๊บก็เดิน <laughs> นึกว่าจะเข้าห้องน้ำซะอีกเดี๋ยวมาดูห้องน้ำก่อนก็ได้เนาะ คือในภาพดูดีมากเลยนะคะ ตอนที่เราจองอ่ะ อันนี้เป็นขนมปังเขาให้มาคู่กับสลัดนะ ส่วนโนแมนกินเอ่อแซนด์วิชนะคะ เป็นไข่ ง่ายๆไปก่อนนะ เพราะว่าหิวมากเลยนะคะ โนแมนดื่มไฮโซนะจำได้ไหม ตอนที่เราไปเที่ยว <laughs> ที่ออสเตรียบนภูเขา โนแมนบอกไฮโซ เพราะอยู่บนยอดเขาสูงสุดเลย
โลโซไฮโซ
เขาเป็นอาหารสเปนนะคะ อันนี้เป็นกุ้งก็คือโอ้โห ดูเยอะอยู่นะ ตอนแรกนี้คิดว่าจะมีแบบเล็กๆนะ แล้วก็มีไส้กรอกสเปนนะคะ มีขนมปัง แล้วก็มีเอ่อ ตอนนี้รถคันนี้ก็เป็นของเรา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราจะต้องไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนนะคะ ก็เป็นของเรานะ คิดว่าโนแมนน่าจะต้องไปเปลี่ยนอาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นิดกับโนแมนเราอยู่ที่ Hamburg เรากำลังจะไปที่โรงแรมนะ คืนนี้เราก็จะพักที่นี่หนึ่งคืนนะคะ หรือไม่ก็อาจจะสองคืนก็ได้นะ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าเรามาซื้อรถมาดูรถเนาะ ต้องใช้เวลานะคะ เพราะว่าเราต้องจอง แล้วก็คนที่จะขายให้เราเขาก็ไม่ว่างอะไรเงี้ย ก็เลยต้องรอเวลา ที่นี่เช็คอิน สิบเอ็ดโมงเช้านะ ตอนนี้ประมาณน่าจะบ่ายโมงหรือเปล่า เราก็มาสายนิดนึงนะคะ เพราะว่า <laughs> ไปดูรถมาเนาะ เอ่อเดี๋ยวพอถึงที่พักแล้วนะคะ เราก็จะไปเดินเล่นไปหาอาหารทานนะ วันนี้ก็จะเป็นแบบหนึ่งวันที่ Hamburg แล้วกันนะคะ ถึงแล้วที่พักของเรา โนแมนถึงปุ๊บก็เดิน <laughs> นึกว่าจะเข้าห้องน้ำซะอีก เดี๋ยวมาดูห้องน้ำก่อนก็ได้เนาะ คือในภาพดูดีมากเลยนะคะ ตอนที่เราจองอ่ะ แล้วก็สวยจริงๆนะ ดูสิ คือเขาตกแต่งแล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะคะ ประมาณเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบหรือหนึ่งร้อยหกสิบยูโรนะ สำหรับหนึ่งคืน เนี่ย เอาละ ร้อยสามสิบเองด้วยซ้ำนะ แล้วก็เอ่อมีค่าใช้จ่ายเมื่อกี้อีกเอ่อสี่ยูโรเศษๆนะคะ โนมันบอกว่ามีเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ บัตรลดเหรอ เขาบอก Rabatt อะก็คือลดราคานะคะ นี่นี่ก็เป็นเตียงนอนของเรา คือสวยนะ ดูแบบโอเคเลยนะคะสำหรับ เอ่อห้องพักที่นี่นะ ก็สมกับราคานะคะ เพราะว่า Hamburg เนาะ นี่ข้างนอกก็วิวสวยนะคะ ธรรมชาติ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ เป็นกระจกบานใหญ่ รอรถไฟ U-Bahn หิวแล้วนะ จะไปหาร้านอาหารกิน อาหารเที่ยง ตอนนี้เราอยู่ที่อูลันสตราเซ่ บรรยากาศไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ หน้าโนเมน คือเหนื่อยมากกับการเดินทางแล้วก็ง่วงด้วย ยิ้มหน่อย ทุกคนบอกว่าให้โนมันพูดเยอะๆ ยิ้มเยอะๆ <laughs> นี่ตั้งใจแล้วใช่ไหมเนี่ย
Lach mal Falten. Mein Gesicht eh schon kaputt.
อ๋อ ถ้ายิ้มเยอะๆเดี๋ยวตีนกาขึ้น กลัวหมดหล่อเหรอ มาแล้วรถไฟ ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้นะ ฝั่งนู้น ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ท่าเรือ ที่นี่ก็จะเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ ใน Hamburg เราก็จะเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆนะคะ มาเดินเล่นวันนี้ ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว สวยนะ กลางสะพานสองฝั่ง อพาร์ตเมนต์ ตั้งใจว่าจะมากินอาหารที่อยู่ข้างหลังนิดนะคะ แต่บังเอิญว่าเขาบอกว่ามีแต่เครื่องดื่มนะ อาหารไม่มีนะคะ เลยแวะดูวิวนิดนึงนะ เดี๋ยวค่อยไปต่อ เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นนะคะ น่าจะอยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็เดินอ้อมมานะคะ เดินอ้อมบนสะพาน นู่นมันเรียกดูอะไร
Heraus.
โอ้วิวดีข้างบนนู้น เป็นเอ่อโอเปร่านะ ที่ร้องเพลง มุมนี้เห็นชัดมาก โนแมนบอกว่าเขาเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะ ไม่นานมานี้นะคะ น่าจะแบบไม่กี่ปีมานี้เอง ใหญ่มาก สักวันหนึ่งนะ อาจจะแบบไปนั่งฟังนะคะ ถ้าเข้าใจเนาะ บรรยากาศที่ร้านอาหาร ฝั่งนู้นก็ดูดีนะ ติดกับแม่น้ำด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยบรรยากาศรอบๆ แต่ว่าคือโต๊ะอะส่วนใหญ่แล้วจองไว้นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ นี่เป็นเครื่องดื่มของเนท แล้วก็ของโนแมนนะคะ โนแมนดื่มไฮโซนะ จำได้ไหม ตอนที่เราไปเที่ยว <laughs> ที่ออสเตรียบนภูเขา โนแมนบอกไฮโซ เพราะอยู่บนยอดเขาสูงสุดเลย
Loso, Heiso.
<laughs> โลโซ <laughs> ก็ไฮโซ ใช่ใช่ใช่ อุ้ยดูดูดูนู่น six pack six pack โอ้โห
Ich spring gleich rein und schubse ihn runter.
โนแมนบอก เดี๋ยวฉันจะกระโดดลงไปแล้วก็ไปผลักเขา <laughs> นึกว่าจะกระโดดลงไปแล้วโชว์หุ่นตัวเอง
Aber auch Sixpack.
เยี่ยมกัน <laughs> This is one pack
Mhm.
อันเนี้ย อันเดียว
Willst du wieder Bierfass oder willst du Sixpack?
นะคมอะคม
Also.
นี่คือวิวด้านหลังนิดนะคะ ก็คือคนเขาสามารถพายเรือเข้ามาได้นะ เมื่อกี้ก็เห็นแวบๆนะคะ วิวดีมาก เสียดายโนแมนเอาแว่นตา เอามาอยู่นะ แต่อยู่ที่โรงแรมนะคะ โอ้พระอาทิตย์ส่อง แต่วิวสวยอะ ไม่ได้ร้อนอะไรเท่าไหร่นะคะ อากาศกำลังดีนะ เพราะว่าตอนนี้น่าจะเกือบหกโมงเย็นแล้ว อาหารยังไม่มาเลยนะ มาแล้วนี่เป็นอาหารทั้งหมดที่เราสั่งนะคะ ก็มีสลัดจานใหญ่จานหนึ่งแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรนะโนแมนเมนู
Tapas.
ทาปัสนะเออนี่แหละเขาเป็นอาหารสเปนนะคะ อันนี้เป็นกุ้งก็คือโอ้โห ดูเยอะอยู่นะ ตอนแรกนี้คิดว่าจะมีแบบเล็กๆนะ แล้วก็มีไส้กรอกสเปนนะคะ มีขนมปัง แล้วก็มีเอ่ออันนี้อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าความรู้สึกเหมือนปอเปี๊ยะทอดเลยอะแต่ว่าสไตล์สเปนนะส่วนสลัดก็หน้าตาน่ากินนะคะ
Ist vegetarisch, glaube ich.
อือหือ โอเค นี่ก็เป็นอาหารเย็นของพวกเรานะ นี่ก็จะกินแล้วนะคะ คือตอนนี้หิวมากเลยนะ ก็จะได้รีบเข้านอนนะคะ เพราะว่าง่วงมากๆด้วย กินอิ่มแล้วก็มาเดินเล่นต่ออีกนิดนึง โนแมนบอกว่าจะพาเดินข้ามสะพานฝั่งโน้นนะคะ โรแมนติกนะ ไม่มีลูกๆมา อย่าให้เห็น <laughs> หลายๆ ครั้งคือแบบมันถ่ายคลิปไม่ได้อะเนาะ เวลาเรามาเที่ยวมาเดินเล่นอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่มีลูกๆมาด้วยก็เนาะพ่อแม่สวีทกัน เรือใบเพียบเลย ขี้ ขี้นก โนมันบอกระวังขี้นก เต็มเลยนะ เพราะว่าศอกวาง โอ้ยลมแรง แต่เย็นสบาย โอ้ย บรรยากาศดี พามาดูแม่กุญแจ ส่วนลูกกุญแจอยู่ในน้ำเรียบร้อย ก็คือเหมือนบ้านเรานะคะ ใครรักกัน ก็สลักชื่อไว้ แล้วก็โยนลูกกุญแจทิ้ง โอ้เพียบเลยอะ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นของใหม่นะ มีแต่ของเก่านะคะ สนิมขึ้นแล้ว เต็มเลยนะ ยาวไปถึงนู่นเลย ลมแรงโนมันยังอยู่ที่เดิม
Oh, bin letzte Runde die Brücke gegangen.
อืม อ๋อหมุนแล้วใช่ไหม กลับลำ Kann man mieten, oder?
Hm.
น่าจะมีให้เช่า Guck mal da hinten, sogar mit Blau. Sieht alles gleich aus.
Boah, schon wieder.
อ๋อสวยอ่ะ
Ach, hier ist kein Motor erlaubt wird.
อืม so nicht so laut ฮะ เดี๋ยวเราจะแวะไปกินอาหารเช้ากันก่อนนะคะ ก่อนเช็คเอาท์ วันนี้เรารีบมากนะ กินอิ่มก็ออกเลยนะคะ นี่ก็เป็นห้องทานอาหารเช้า ส่วนตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์นะคะ ตอนที่เราเช็คอินเช็คเอาท์ ประตูทางออก วันนี้พวกเราตื่นกันแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าจะรีบไปรับรถนะ หนูมันบอกว่าเราจะไปรับลูกชาย <laughs> แล้วมันจะโซน
Mhm.
ลูกชายของเรา ลูกชายคันใหม่ เราขึ้น U-Bahn Uhlandstraße ตรงนี้ แล้วก็จะไปลงป้ายไหนเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เราลงป้ายนี้ Osterstraße เราขึ้น U-Bahn ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปประมาณสักสิบสิบห้านาทีนะ โนแมนแวะซื้อกาแฟ เจอแล้วลูกชายของเราน่าจะอยู่ตรงนู้นนะคะ เอ่อ นี่เดินผ่านร้านเอเชียด้วยนะ เป็นร้านไทยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ผ่านนะ เมื่อวานเรามาดูรถตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยตรงข้างหน้านั้น ก็ยังคิด เอ้ยว่าจะแวะเข้ามาสรุปเราไปลองรถนะ ก็เลยไม่ได้แวะมาอีกนะคะ วันนี้ก็ร้านปิดอย่างที่เห็น ร้านใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวจะไปดูรถนะคะ ไม่แน่ใจว่านั้นใช่รถเราหรือเปล่านะ เพราะว่าครั้งแรกที่เห็นไกลๆอ้าวไม่ใช่ นี่รถเราน่าจะอยู่ตรงนี้ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ นี่รถเราอยู่นี่คันนี้จริงๆนะคะ นี่เลยนะคะ รถเราจอดอยู่ตรงนี้ ยังคิดอยู่ว่าทรงมันไม่ไม่ใช่นะเมื่อกี้นี้นู่นที่นิดเห็น แต่ว่าสีมันใช่นะนู่นนะ <laughs> ลูกยังใหม่อยู่จำลูกไม่ได้ <laughs> ตื่นเต้นนะ วันนี้เราจะได้เอากลับแล้วนะคะ แค่เซ็นสัญญา เซ็นสัญญาเรียบร้อย แต่ว่าเขาลืมเอกสารอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวเขาไปเอานะคะ เรารออยู่ที่รถแป๊บหนึ่ง แล้วก็มี สำหรับหน้าหนาวนะ อย่างที่นิดบอกนะคะ อันนี้เขาก็มีให้ด้วย โชคดีนะ มีให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ ตรวจสอบก่อนนะ มีอะไรบ้าง นี่คือสิ่งที่นิดชอบนะ
Batterie leer.
กดใช้รีโมท ปิดหนูมันเปิดสิ ปิดแล้วนะ ทีนี้ก็จะเปิด โอ้โห เป็นไงล่ะ นี่เลยคือสิ่งที่เราต้องการนะคะ คือหลายๆอย่างมันครบมาสำหรับรถคันนี้ ตื่นเต้
Ich muss vorne was checken.
น อย่าอย่านมมันจะไปตรวจข้างหน้ารถ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่าง ตอนนี้รถคันนี้ก็เป็นของเรา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อที่เหลือเราจะต้องไปเปลี่ยนป้ายทะเบียนนะคะ ก็เป็นของเรานะ คิดว่าโนแมนน่าจะต้องไปเปลี่ยนอาทิตย์หน้านะคะ เพราะว่าเอ่อติดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ เดี๋ยวไปไม่ทันนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะขับรถกลับบ้านเลยนะ เพราะว่าโนแมนเอ่อตื่นเต้นนะคะ แล้วก็เรากลัวว่าเดี๋ยวรถจะมีปัญหาที่นี่เนาะ เพราะว่าเอ่อถ้ารถพังหรือว่าเป็นรอยวันนี้เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นคน รับรถแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Und wie fühlst du dir?
Ich fühle mich super.
ดีใจมากเลย <laughs> Sag mal was. Gut.
Ich liebe das Auto. Das ist so ein schönes Auto.
Gute Qualität.
Ich habe so viel Platz. Ich kann, ich muss nicht mehr auf schlagen, wenn ich mich strecke.
อ๋อเหรอ
Wow.
เวลา
Damals war ich immer so.
เวลาเอ่อเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะบิดขี้เกียจก็ไม่ต้องกลัวว่าฟิโอน่าหรือว่าจะโดนฟิโอน่านะฟิโอน่าจะได้ไม่บ่นอะไรอย่างเงี้ย ปกติถูกนิดถูกหน่อยฟิโอน่าบ่นนะ
Es gibt, es gibt auch Tisch hier.
อ่าฮะ เรามีโต๊ะอ่าฮะ
Habt ihr gesehen hier? Mit ähm, ähm, Halter für Getränk.
อ่าฮะที่วางแก้ว Und Fiona, was noch? Was hast du vorher gesagt?
Was?
Dass du die auch so haben möchtest.
Gute Qualität.
Nein, nein.
Ach so. Ah, ja, wenn ich älter werde, gehört das Auto bestimmt mir, oder?
ถ้าโตขึ้นคืออยากได้เองเลย เพราะว่าชอบมากพ่อบอกทำนั่นทำนี่ ได้
Ich wurde getropft, nass.
Und Mama? Und Mama?
เปียกแล้ว จริงเหรอ อ๋อป๊าป๊าเปิดป๊าป๊าปิดก่อนน้ำ
Ja.
Hier ist ein Tropfen.
ฝนตกนะ น้ำซึมเนี่ย เดี๋ยวเหอะลาขึ้น
Und Mama, ich habe ein Spielzeug.
อ๋อ มีของเล่น
Mit nur Blut da.
โอเค Wollt ihr noch was sagen?
Nee.
Und Norman?
Nee.
Äh, alles super.
Das Auto hat sehr viel gekostet.
โอเค โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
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 น้องเมนด้วย
สวัสดีครับ